สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox กับเพื่อน กับพี่ของผมนะครับ ไหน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  โอ้ย
จะมาสู้กับเจออนกันนะ
โอเคมา มาดิ โอ้ย ของใครใช่ครับ โอ้ย ไม่โดนเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ตายเต็มที่แล้ว เออลงปล่อยมันเดี๋ยวจอดเลย มาดิมาดิเอาใหม่เอาใหม่ ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่ง
ผมคิวขี้ระเบิด
โอ้ยนี่ระเบิดเหรอวะไอ้เก
อยู่ครับ
นายน่ะไม่ต้องตีกูเว้ย นี่ดีกว่า ดีกว่าอีก เอ้ย
ลอยแล้ว
โอ้กระเด็น เออบาเดี๋ยว เตะหน้า กระเด็นไก่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ไม่โดนโว้ยโอ้ย จับเอาจับไม่โดน
ด้วย
หลานค่ะ จะปิดอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยตัวซ้ำ แต่ฉันเล่นกระบองเจ
กระบองทอง
ฉันจะเล่นกระบองทอง กระบองทองมาแก้แค้นให้กาโร่เว้ย แก อะไร ทำอะไรอยู่ วะ ไอ้นี้พี่เคยสู้กับไซตามะ เฮ้ย แล้วแกมาอยู่ในเรื่องเดือดขึ้นได้ไงวะ หรือว่าแกอยู่ในเรื่อง อ๋อแสดงว่า โผล่มาในเดอะสองเจ็ดได้ไงอ่ะ นั่นก็คือกระบองเหล็กเออ วันพันแมนเหมือน โอ้ยอ่ะ หัวเราะมากแค่ไหนวะแก แกรู้ไหมว่าฉันหัวเราะแค่ ที่ฉันสู้กับ กาโร่ แล้วก็โดนกาโร่ต่อยไฟเดี่ยวเลย อุ้ย ตีรั้วเอ้าไม่คิดมันโดนแล้วนี่หว่า
ตีไม่โดนได้ไงวะ
ไม่คิดเมื่อกี้ฉันเล็ง ที่ตัวแกนัดแต่มันไม่โดนได้ไงวะ อย่าเพิ่ง จับกระป๋อง เนี่ย ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
เอ้ย โอ้แน่เลยว่ะ
ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยสูง ตีกระเด็น
เอางี้นะครับทุกคนเราไปล่าคนกันนะครับ
โอเคครับไป
เป็นคนดูแบบ
โอเคไปกันครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่ใน2-2แล้วนะครับก็
สวัสดีครับ ครับ
มาดูกันว่าเราจะชนะหรือร่วง
ผมขอเล่นเป็นอ้าวเล่นตัวเป็นการลูกไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยตบฉันทำไมวะไอ้เกย์
ไม่นะ
ครับ
เราแบบว่าข้าว
เดี๋ยวนะทำไม skill สอง มันเป็น กัก กักกักกัก เฮ้ยมันตึงจังวะคนเนี้ย มันตึง เฮ้ยอันใช้ไม่โดนอีกแล้ว skill สองอ่ะมัน เฮ้ยพี่โดน มันต่อยใคร วะ พี่โดนต่อยเหรอ ไม่นะ กากเกมกากชิบหายแล้วพี่คิวอันโดนลุม ไอ้คิวมันตีกันเอง ดู เขียวอ่ะ พี่คิวอัน ที่ดูไอ้เขียวละแต่มัน ใช่ เนี่ยมันเอาที่ของไม่โดนตลอดเลยวะ เกมมันกาก ไอ้ตัวเขียว ทำไม มันมาเร็วจังวะ โอ้ย ใช้ไม่ถูก เนี่ยมันหลบมากเลย มาเด็ก ว่า หัวโน บอกว่าหัวโนแล้ว เอ๊ะ เรียกคอ คม ไม่ แล้วไม่ปล่อยเลยเนี่ย เดี๋ยวคิว
ก็เดี๋ยวเขาต้องอยู่ออนอย่าตีออนอย่าตี
โอเค เฮ้ยมันมาคุยกับมันอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเขาต้องขึ้นมา
มันหายแล้ว อืม ไม่ยาก ทุกคนครับผมโดนไล่ล่านะครับทุกคนชม ไม่นะ
ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย ยังจะตกใส่หน้า ยังไม่ มันตาย
ฝันไม่ถึง
ผ่าแล้วอันหรืออันโดน
แต่ไปเพื่อน
เพื่อนโอ้โหแล้วมันแล้วเพื่อนตัวเองมันได้ตายด้วย แล้วก็ ทุกคนครับผมแพ้ โอ้ไม่ ตายแล้ว ไปเลย
เออพวกลูกกระจอกแน่
ไอ้พวกลูกกระจอก
เออฟ้องลาบูบู จะกามันลาบูบูลาเบ
<laughs>
ลาเบลา ลาเบเด้ทำไม
พี่คิวทำไมมันชาร์จไม่เข้านะ
ลาเบเด้ไหม เออโปมาตีพี่คิวอ่อน
เฮ้ยแล้วทำงี้วะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยทำอะไรผิดวะ พี่คิวมันมาเตียนแล้วมันก็หนีอะไรวะ พี่คิวเอาพี่ข้ามได้แล้ว ไป ใช่มันเปิดเคาน์เตอร์มันเปิดเคาน์เตอร์ เปิดเคาน์เตอร์เนี่ยมันไหนมัน ไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
หน้า
เออใช่ เสร็จแล้วครับ เฮ้ยมังอาจมังอาจเนี่ยอาจ อ้าวเราไอ้เหี้ย ได้ บุกดิเสียบุกดิ เคเบิลฟิปโคตรแรงอ่ะพี่คิว
เอาไปอยู่กับโปอะไปอยู่กับตัวโป
ไปเลย โต ก็ต่อย ถ้ามันตลาด ดัน เฮ้ย ออโต้เล่นเป็น ไอ้นี่ว่ะ ตูนี่ โอเคครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ครับบ๊าย บายครับผู้ชม